เพราะเพลงมาด่าลุงพลป้าแตนเขาก็เลยเชียร์ฝั่งนู้นก็คุณเกลียดลุงพลป้าแตนเนี่ยทำเป็นเนียนว่าเออผมไม่ได้บอกไม่ผมไม่เคยมองว่าลุงลาเต้เป็นคนดีนะครับ แต่แต่เชียร์โอ้โหเนี่ย คือเอาเป็นว่าที่คุณบอกว่าเออสำหรับผมนะไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนนี่เขียนเป็นพระเอกเลยฮะ เหมือนคนกลางเลยนะ ถ้ามีพฤติกรรมเข้าข่ายหลอกลวง เอฟ ซี ตายแล้ว ระหว่างคนที่ด่าลุงพลกับคนที่เอาหาเพลงมาเปิดเนี่ย กับลุงพลเนี่ยใครหลอกลวง เอฟ ซี ครับ ใครหลอกลวง เอฟ ซี ฟังท่านธนันมาทั้งปีฟังเจ้าปู่มาทั้งปี คุณยังไม่รู้เหรอครับว่า ฝั่งไหนหลอกลวง เอฟ ซี ตัวเองครับ คุณระวังนะครับคุณพยายามที่จะมาสื่อว่าลุงพล มา โปรโมทสินค้าคือการมา มานั่งขอครับ ดังนั้นทุกบริษัท ก็จะเดือดร้อนด้วยนะครับทุกบริษัทก็จะเดือดร้อนด้วยจาก เพลงเหล่านี้ครับ ทุกบริษัทเดือดร้อนด้วยจากเพลงเหล่านี้ครับ โปรโมท มันเป็นระบบสมาชิก สินค้าทั่วประเทศก็ถูกพวกนี้บอกว่าบริษัทเหล่านั้นมานั่งขอครับ ระบบสมาชิก ระบบขายตรง ระบบบอกต่อ กลายเป็นพวกมาขอครับมานั่งขอเงินครับ นะนะ คงคิดว่าไอ้คุณคำที่คุณเขียนเนี่ย คุณเขียนในกลุ่มเล็กๆของคุณได้ครับ คุณเขียนในกลุ่มเล็กๆของคุณได้แล้วก็หลอกลวงกันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้ คุณยังไม่รู้หรือว่าใครหลอกลวง เอฟ ซี ฮะ เขาตาสว่างหมดแล้ว คุณเขียนอะไรนะย้อนไปตรงนี้ครับเขาบอกว่าโอ้โหเพลงนี้ครับต้องเข้าข้าง ต้องเข้าข้างเอ่อ อะไรนะ เข้าข้างคนที่เอาเพลงมาเปิดเพราะว่า ให้แฉพฤติกรรมจำเลยทั้งสองคนนี้ให้ เอฟ ซี ตาสว่างเพิ่มขึ้น ก็ตาสว่างจนเขาไม่สนับสนุนพวกคุณไง ตาสว่างจนเขาถอนออกมาจากพวกคุณไง ตาสว่างยังไม่รู้ เดือดร้อนยัง นี่เขาตาสว่างครับ นี่เขาเรียกว่าตาสว่าง ส่วนใครที่มาตาสว่างก็ผลิตเงินไว้ ผลิตเงินไว้ มันเป็น มันเป็นเสน่หา มันเป็นความรักของพวกคุณ แต่ต้องผลิตเงินไว้ครับ เขาบอกว่าจะมีโครงการมามากมาย ผลิตเงินไว้ รับบริจาค เดี๋ยวก็บริจาคไปทำโรงเรียน รับบริจาคไปทำนั่นทำนี่เต็มไปหมดแล้ว เรียกว่าโรงเรียนแถวนั้นเรียกว่า จะเจริญกว่าในกรุงเทพแล้ว เพราะจะมีแต่คำว่าบริจาคโรงเรียนเลย นะครับ สรุปก็คือเขาเขียนมาก็คือเขาด่าใครวะ เพลงนี้เขาด่าใครวะ เพลงนี้เขาด่าใครวะ เออ นะ ขนาดคุณเขียน คุณยังไปได้ยิน teaser คุณยังคิดว่าเพลงนี้ด่าลุงพลป้าแตนเลย ดังนั้นลุงพลป้าแตนก็นำเพลงนี้ กับข้อความเหล่านี้ ไปพิจารณาดูว่า ร่วมกัน หมิ่นประมาท จำเลย หรือไม่ มันสื่อตรงไหนได้บ้างว่าลุงพลป้าแตน แล้วพวกคุณรวมกันใครแต่งใครเรียบเรียงใครเขียนทำนองเพลง คุณปล่อยมาเมื่อไหร่แสดงว่า คุณเปิดกี่ครั้ง คุณก็ด่าคนอื่นไปเท่านั้น นะครับ ผมก็ไม่รู้นะมันเข้าข้อกฎหมายอะไรไหม นะครับ นะฮะ โอเคนะครับจบนะครับ ผมก็พูดชัดเจนแล้วนะ คุณจะโพสต์ คุณจะเล่นในกลุ่มเล็กๆของคุณได้ครับ เพราะถ้าคุณมาเปิด กว้างอะไรทำนองนี้นะครับมัน